สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำเครื่องมือนะครับในการสร้างภาพนิ่งของเราให้กลายเป็นคลิปวิดีโอด้วย AI นะครับสามารถที่จะพูดเสียงเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะครับมีวิธีการทำอย่างไรมาดูขั้นตอนกันเลยครับ อันดับแรกเปิด Google ขึ้นมาแล้วพิมพ์คำว่า vidnoz นะครับ V I D N O Z นะครับแล้วก็ไปที่ลิงก์นี้ได้เลยครับ นี่ครับหน้าตาเว็บก็จะเป็นแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็ถ้าเขาขึ้นแบบดำเนินการต่อในชื่อนี้เราก็คลิกได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับมาที่คำว่า create นะครับตรงนี้ create free video now นะครับหรือ ด้านบนก็ได้นะครับมันก็จะเข้ามาได้เลยนะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีคำอธิบายเราตรงนี้นะครับเหมือนกับเราพาเราทัวร์นั่นแหละนะครับว่ามีอะไรบ้างมันจะมีคำว่าปุ่ม skip ตรงนี้แปลว่า ข้ามไปเลยนะครับข้ามไปเลย เราสามารถที่จะใช้นะครับ ตัวแม่แบบเขาเนี่ยนะครับตัวนี้มีโฆษณาแล้วก็ปิดตรงนี้นะครับเนี่ย เราสามารถที่จะไปเลือกแม่แบบแล้วก็ไปเปลี่ยนพื้นหลังนะครับเปลี่ยนรูปเป็นของเราได้เลยนะครับหรือเราจะเริ่มจากการสร้างใหม่เลยก็คือ create video ตรงนี้ได้เลย ผมจะลองสร้างใหม่จากว่างเปล่าเลยนะครับก็คลิกไปที่ create video นะครับ จากนั้นเขาก็ถามว่าอยากได้แนวตั้งแนวนอนนะครับหรือคุณจะเริ่มจาก start blank ก็คือว่างเปล่าเลยนะครับ วิดีโอที่สร้างได้นั้นก็จะมีทั้งแบบแนวนอนนะครับอันนี้เอาขึ้น YouTube ได้เลยครับ สิบหกต่อเก้า หรือ Portrait นะครับ เก้าต่อสิบหก เป็นวิดีโอแนวตั้งนะครับเอาขึ้น Reel ขึ้นอะไรก็ได้พวกนี้นะครับหรือ Short อย่างเงี้ยนะครับ Square นะครับเอาขึ้น Instagram พวกนี้ หรือจะนำเข้าจาก PowerPoint ก็ได้ ในที่นี้ผมขอเริ่มจากแบบแนวนอนนะครับ สิบหกต่อเก้า ตัวนี้ก็แล้วกันก็คลิกเลยครับ พอเราคลิกเสร็จนะครับมันก็จะได้เป็นว่างเปล่านะครับเป็นแม่แบบแนวนอนว่างเปล่า แล้วก็จะมีเมนูด้านบนนี้ให้เราเลือกนะเราจะใส่อะไรลงไปได้บ้างนี่นะครับมาถึงตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ skip ไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับ on template เขาถามว่าอยากได้ template ไหมอ่ะก็ยังไม่อยากได้เหมือนเดิมนะครับเพราะอยากได้เอาแต่แรกแล้วนะครับตรงนี้เราก็ปิดไปก่อนนะครับ อ่านี่คือหน้าต่างว่างเปล่านะครับที่เราสามารถที่จะกำหนดได้เองทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ เริ่มจากตัวเราเองก็คืออวตารนะครับเราจะเอารูปอะไรมา เป็นวิดีโอแล้วก็คลิกเป็นอวตารตรงนี้ จากนั้นนะครับมันก็จะมีภาพตัวอย่างนะครับในที่นี้เราต้องการเอารูปตัวเราเองเราก็มาที่ Talking Photo ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็ อัปโหลด My Photo นี่ตรงนี้นะครับกดอัปโหลดตรงนี้ แล้วก็ไปคลิกตรงนี้ครับ เพื่อจะทำการอัปโหลดภาพของเรานะครับเราก็ไปเตรียมภาพนิ่งของเราครับเราอยากให้ภาพไหนเป็น เป็น Talking Photo นะครับแล้วก็เตรียมไว้นะครับเมื่อได้แล้วนะครับเราก็ อ่ะภาพไหนก็ได้นะครับ ก็ Open เข้ามานะครับ พอ Open เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะมี language ตรงนี้ให้เลือกนะครับ นี่ถ้ามันเป็นไทยให้แล้วเราก็เลือกไทยได้เลยนะ ตรงนี้นะครับ ซึ่งไทยก็จะมีผู้หญิงกับผู้ชายนะครับ ผู้ชายก็จะเป็นนิวัฒน์นะครับ ผู้หญิงก็จะเป็นอัชรานะครับ เนี่ยตรงนี้เราสามารถเลือกภาษาเลือก language หรือไปเลือกภายหลังก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้อัปโหลดรูปมาก่อนก็แล้วกันนะครับ รอสักครู่นะครับ เมื่อได้รูปมาแล้วเนี่ยเรายังสามารถจะ remove background นะครับ ถ้าถ้าภาพมันมีพื้นหลังติดมาด้วยเนี่ยเราสามารถที่จะสไลด์ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงสไลด์ปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มนะลบพื้นหลังให้เรา นี่เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ generate this talking photo ได้เลยครับ สักครู่ครับ มันก็จะ generate มาแล้วนะครับ พอ generate มาแล้วเนี่ย อยู่ที่เราจะต้องการใช้รูปแบบไหนนะจะมีอยู่ สี่ แบบนะครับ ก็คือ circle head ก็คือเป็นแบบนี้แหละ เขาเรียกว่า circle head แบบที่ สอง ก็คือ square head นะครับ และแบบที่ สาม ก็ full photo ก็คือภาพเต็มเลยนะครับ แล้วเราจะเอาไปไว้ตรงไหนก็ได้สมมติว่าผมจะเอาไว้มุมนี้ ย่อขยายได้ ย่อขยายได้ตามปกติเลยนะครับ อันนี้คือในส่วนของภาพอวตารนะครับ จากนั้นนะครับเราสามารถจะใส่อะไรได้อีกด้านบนนี้ครับนะพิมพ์ตัวหนังสือข้อความใส่รูปร่างใส่ background นะครับ เช่นใส่ background ก็คลิกไปที่ background พอคลิกไปที่ background เนี่ยก็จะมีสต็อกให้เราเห็นไหมครับ หรือ my background ก็คือเราอัปโหลดขึ้นมาเองก็ได้นะครับ หรือเราจะเลือกจากสต็อกเขานะครับ ก็จะเป็น all ทั้งหมดหรือ social นะครับ หรือจะเลือกตามหมวดหมู่ก็ได้นะครับ เทคโนโลยีอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้แล้วแต่นะ แล้วแต่เราอยากได้ background แบบไหนนะครับ หรือจะเลือก all ก็ไล่ดูนะครับ สมมติว่าช่วงนี้น่าจะเป็นเทศกาลใกล้ปีใหม่หรือคริสต์มาสแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหาพื้นหลังส่งความสุขสักหน่อยเนาะแบบนี้โอเค ประมาณนี้น่าจะได้นะครับ ถ้าไม่พอใจแล้วก็เปลี่ยนพื้นหลังใหม่นะครับ มีสติกเกอร์อะไรบ้างแล้วก็คลิกลงไปนะครับ สามารถที่จะใส่สติกเกอร์ได้นี่นะครับไลค์อะไรต่างๆนี่ครับ เยี่ยมนะนี่นะครับ subscribe นี่นะครับ subscribe นะครับอยากใส่อะไรก็ใส่เข้าไปได้นะครับ มีวิดีโอใส่รูปภาพได้ มีเสียงเพลงได้นะครับ รูปร่างมีอะไรบ้างเนี่ยวงกลมสี่เหลี่ยมนะครับ พิมพ์ตัวหนังสือก็เช็คนะครับ ตัวหนังสือก็จะมี title subtitle paragraph นะครับอ่าสมมติว่าเราอยากพิมพ์ title เข้าไปนะครับ สมมุติว่าผมจะพิมพ์ Happy New Year นะครับ ก็ Happy New Year อ่า แล้วเราก็ ปึ๊บนะครับ นี่นะครับ ปรับได้นะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่เปลี่ยนสีได้ครับ ตรงนี้นะครับ มาเปลี่ยนสี สีอะไร นะครับ เปลี่ยนสีได้ครับ นี่นะฮะ Happy New Year นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฟอนต์นะครับ Animation นะครับ ให้ภาพ ให้ตัวหนังสือเข้ามายังไง เฟดเข้ามานะครับ เลื่อนขึ้นมาจากซ้ายจากขวา โอ้ทำได้หมดเลยนะครับ เยี่ยมมากๆเลยนะครับ ตำแหน่งอ่า position ต่างๆนะครับ ตัวหนาตัวไม่หนาหรือจะเอาแบบตัวมีขอบ นะใส่ขอบตัวหนังสือสีอะไร นะครับ ขอบหนาเท่าไหร่ ตกแต่งได้เพิ่มเติมเลย นี่นะครับ ก็จะทำให้ตัวหนังสือเรามันดูดีสวยขึ้นนะครับ ทีนี้สมมติว่าเราตกแต่งทุกอย่างจนพอใจแล้วนะครับ เราจะให้มันกลายเป็นคลิปวิดีโอได้อย่างไรนะครับ เราก็ ตอนนี้เรามาเปลี่ยน อันนี้อัชราเนาะจะเป็นเสียงผู้หญิงนะครับ แล้วก็คลิกเข้ามานะครับ ก็มาเปลี่ยนเป็นผมเป็นผู้ชายผมก็ต้อง male นะครับ นี่ก็จะเป็นนิวัฒน์แล้วก็คลิกลงไปเลือกนิวัฒน์
vidnoz AI นำความคิดของคุณมาสร้างวิดีโอคุณภาพสูง
มีเสียงอ่าน แล้วผมก็กดโอเคไปเลยนะครับ จากนั้นเมื่อตรงนี้เป็นไทยเสร็จเนี่ยผมก็จะ ทักทายสวัสดีปีใหม่อะไรเงี้ยก็ใส่ข้อความตรงนี้เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ สวัสดีครับ นะครับ ปีใหม่นี้ ขอให้ ทุกท่าน มีความสุขนะ มากๆนะครับ ด้วย ความ ปราด ปรารถนา <laughs> ปรารถนาด้วยความปรารถนาดีจาก นะครับ ครูอภิวัฒน์ สอนสร้างสื่ออ่าสมมติว่าเราพิมพ์ภาษาไทยไปประมาณนี้เนาะนะครับอยากให้อ่านไทย อยากให้ภาพนิ่งของเราอ่านไทย แล้วก็มีภาพ แอนิเมชันอะไรต่างๆแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็กด generate ได้เลยครับนี่จะให้โชว์ซับไตเติลได้ไหมซับไตเติลก็คือเวลาเราพูดให้มีข้อความนี้แสดงด้วยไหม อันนี้ปิดไว้อยู่นะครับลองฟังเสียงดูก่อนก็ได้นะ นะครับ ตรงนี้ มันก็จะ play เสียงให้เราฟังก่อนนะครับ ตัวอย่าง แต่ถ้าเรามีเสียงของเราจริงเนี่ยเราสามารถอัปโหลด voice ของเรา
สวัสดีครับปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากครูอภิวัฒน์ สอนสร้างสื่อ
อ่าประมาณนี้นะครับ เราสามารถอัดเป็นเสียงเราแล้วก็อัปโหลดตรงนี้ขึ้นมาให้เป็นเสียงของเราจริงๆก็ได้นะมันก็จะพูดตามเสียงเรานะครับ จากนั้นเราก็กดปุ่ม generate ได้เลยครับนี่นะครับ กดปุ่ม generate มันก็จะรอสักครู่นะครับ calculating the video นะครับ เพื่อจะเอาทั้งหมดที่เราเตรียมไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์พื้นหลังอะไรต่างๆนะครับเนี่ยมันก็จะเริ่ม create นะครับ generating ตรงนี้เราก็รอให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็จะได้คลิปวิดีโอขึ้นมา แล้วเราก็เอาคลิปวิดีโอนี้แหละนะครับเอาไปแชร์นะครับเอาไปโพสต์เอาไปอัพขึ้น YouTube อะไรก็ได้นะครับเอาไปส่งต่อให้คนอื่นนะครับได้เห็นคลิปวิดีโอของเราซึ่งเป็นคลิปที่ สร้างจากภาพนิ่งนะครับแล้วก็จะกลายเป็นคลิปวิดีโอนะที่มีเสียงพูดได้นะครับมีแอนิเมชันอยู่ในนั้นได้นะครับเดี๋ยวเรารอ ดูผลงานกันสักครู่ครับ น่ามาแล้วนะครับเมื่อ
สวัสดีครับปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ
เสร็จแล้วเนี่ย นี่ นะครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากครูอภิวัฒน์ สอนสร้างสื่อ
อ่านะครับก็ สามารถที่จะขยับปากกระพริบตานะครับขยับไปหน้าตามนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับ
สวัสดีครับปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากครูอภิวัฒน์ สอนสร้างสื่อ
อ่าแล้วเราก็สามารถจะแชร์หรือดาวน์โหลดนะครับตัวนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่กำลังหาอะไรทำในช่วงนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ